โจโฉเป็นคนดีหรือคนชั่ว ปริศนาผู้นำที่โลกยังไม่เลิกถกเถียง ลองนึกภาพผู้นำคนหนึ่งในยุคปัจจุบัน เขาไม่ได้เป็นคนอ่อนโยน ไม่ได้พูดเพราะ ไม่ได้ทำให้ทุกคนรู้สึกสบายใจ แต่ทุกครั้งที่เกิดวิกฤต เขาคือคนที่พาองค์กรรอด ยอดเติบโต ระบบแข็งแรง ศัตรูถอย คู่แข่งพัง ขณะเดียวกันก็มีเสียงกระซิบว่าเขาโหด ไม่ไว้ใจใคร พร้อมตัดทุกคนที่หมดประโยชน์ ฟังดูเหมือน CEO บางคนในข่าวใช่ไหม แต่แท้จริงแล้ว นี่คือคำอธิบายที่ใกล้เคียงที่สุดของชายคนหนึ่งในประวัติศาสตร์จีน ชื่อของเขาคือ โจโฉ โจโฉเป็นหนึ่งในบุคคลที่ถูกเข้าใจผิดมากที่สุดในสามก๊ก ในนิยายเขามักถูกวาดให้เป็นตัวร้าย โหดร้าย เจ้าเล่ห์ ไร้ศีลธรรม แต่ในประวัติศาสตร์จริง เขาคือผู้วางรากฐานรัฐที่มั่นคงที่สุดในยุคนั้น คำถามจึงไม่ใช่แค่ว่า โจโฉเป็นคนดีหรือคนชั่ว แต่คือทำไมคนคนเดียวกันถึงสามารถเป็นทั้งผู้กอบกู้ และผู้ที่ถูกสาปแช่งไปพร้อมกันได้ เราต้องเข้าใจก่อนว่า โจโฉไม่ได้เกิดมาในยุคที่โลกต้องการคนดี ต้นศตวรรษที่ 3 ราชวงศ์ฮั่นใกล้ล่มสลาย กฎหมายอ่อนแอ ขุนนางคอร์รัปชัน กบฏลุกเป็นไฟทั่วแผ่นดิน นี่คือโลกที่ถ้าลังเลเท่ากับตาย ถ้าเมตตาผิดที่เท่ากับพินาศทั้งตระกูล ในโลกแบบนี้ คุณไม่รอดด้วยความดี คุณรอดด้วยการตัดสินใจที่เร็วกว่าใคร และโจโฉเข้าใจสิ่งนี้ตั้งแต่ต้น เขาไม่ใช่ขุนศึกผู้สูงศักดิ์ ไม่ใช่ผู้สืบสายวีรบุรุษ แต่เป็นคนที่อ่านสถานการณ์ขาด เขารู้ว่าใครมีประโยชน์ ใครอันตราย ใครควรเก็บ และใครต้องตัด หนึ่งในตัวอย่างที่ชัดที่สุด คือยุทธการกวนตู โจโฉมีกำลังน้อยกว่าอ้วนเสี้ยวหลายเท่า ถ้าวัดกันตรงๆ เขาแพ้แน่นอน แต่โจโฉไม่วัดสงครามด้วยจำนวนคน เขาวัดด้วยระบบ เขาคุมเสบียง ตัดโลจิสติกส์ โจมตีจุดอ่อน ไม่ยืดเยื้อ ไม่เล่นตามเกมศัตรู ชัยชนะครั้งนั้นไม่ได้มาจากความกล้า แต่มาจากสมองที่เย็นชาและแม่นยำ นี่คืออัจฉริยภาพของโจโฉ แต่ในขณะเดียวกัน นี่เองคือจุดเริ่มต้นของคำว่า โจโฉโหด เพราะโจโฉเชื่อในหลักคิดหนึ่งอย่างชัดเจน ถ้าจุดหมายคือความอยู่รอดของแผ่นดิน หนทางที่ใช้ต้องไม่อ่อนแอ เขาไม่ปฏิเสธความโหด เขาเพียงไม่รู้สึกผิดกับมัน เหตุการณ์สังหารครอบครัวลู่ป่อเชื่อ กลายเป็นตราบาปที่ติดตัวเขาไปตลอดชีวิต แต่ในมุมของโจโฉ นั่นไม่ใช่ความชั่ว มันคือการตัดความเสี่ยง นี่ไม่ใช่ความโกรธ ไม่ใช่อารมณ์ แต่คือการคิดแบบผู้นำที่เชื่อว่า ถ้าพลาดเท่ากับตาย โจโฉไม่ได้โหดกับศัตรูเท่านั้น เขาโหดกับคนของตัวเองด้วย เขาแต่งตั้งคนจากความสามารถ ไม่ใช่จากความสนิท ใครเก่งได้ขึ้น ใครพลาดหลุด ใครรู้มากเกินไป อันตราย หยางซิวคือภาพสะท้อนชัดที่สุด เขาเข้าใจโจโฉมากเกินไป ตีความคำพูดได้ก่อนใคร อ่านใจผู้นำได้ทะลุทุกอย่าง และนั่นเองทำให้เขาต้องตาย เพราะสำหรับโจโฉ คนที่อ่านใจผู้นำออกคือภัยคุกคาม ชัยชนะของโจโฉจึงแลกมากับบางสิ่งที่มองไม่เห็น นั่นคือความไว้วางใจ เขาปกครองได้ แต่ไม่เป็นที่รัก เขาคุมอำนาจได้ แต่โดดเดี่ยว ยิ่งเขาเก่ง เขายิ่งไม่เชื่อใจใคร นี่คือราคาของผู้นำที่คิดลึกเกินไป และมองโลกตามความเป็นจริงมากเกินไป เมื่อเรามองโจโฉจากวันนี้ เราจะพบว่าโลกไม่ได้ต่างจากเดิมมากนัก องค์กร การเมือง business เต็มไปด้วยผู้นำที่ผลลัพธ์ยอดเยี่ยม แต่จริยธรรมถูกตั้งคำถาม คำถามจึงย้อนกลับมาหาเรา ถ้าคุณเป็นผู้นำแล้วต้องเลือกระหว่างความถูกต้องที่อาจพาทุกคนล้ม กับการตัดสินใจที่โหด แต่พาทุกคนรอด คุณจะเลือกอะไร โจโฉเลือกความอยู่รอด และยอมแบกรับคำสาปทั้งหมดไว้กับตัวคนเดียว ดังนั้น โจโฉเป็นคนดีหรือคนชั่วคำตอบอาจไม่ใช่ ใช่ หรือไม่ใช่ แต่คือ เขาเป็นผู้นำที่อยู่ในพื้นที่สีเทา ที่โลกแห่งอำนาจไม่เคยเปิดโอกาสให้ขาวสะอาดได้จริง เขายิ่งใหญ่ เพราะเขาซับซ้อน และความซับซ้อนนั้นคือสิ่งที่ทำให้ชื่อของเขายังถูกพูดถึงไม่รู้จบ สุดท้ายแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดอาจไม่ใช่เรื่องโจโฉ แต่เป็นคำถามที่เขาทิ้งไว้ให้เราคือ ถ้าวันหนึ่งคุณมีอำนาจพอจะเปลี่ยนชะตาของคนจำนวนมาก คุณจะเลือกเป็นผู้นำแบบไหน และคุณพร้อมจ่ายราคาของการเลือกนั้นหรือยัง